สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะผมหลังจากที่ว่าเมื่อวานนะครับได้มีโอกาสมาเจาะน้ำบาดาลนะผมที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอตาคี ตำบลหนองโพนะครับ วันนี้เราก็ต่อเนื่องนะผมในส่วนของโซล่าเซลล์นะครับ ทั้งเจาะน้ำบาดาลนะครับแล้วก็ติดตั้งโซล่าเซลล์ด้วยนะผมนะครับเบ็ดเสร็จ ทั้งสองอย่างนะครับในช่างคนเดียวกันนะผมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ติดตั้งนะผมในส่วนของปั๊มน้ำนะครับระบบ ดี ซี brushless นะผมตัว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับสองแรงด้วยกันนะครับ แล้วก็แผง mono นะครับแผง mono มุลเลอร์นะครับสี่แผงนะครับ ตอนนี้ก็ได้ test น้ำดูนะผมนะครับน้ำก็ถือว่าออกดีพอสมควรนะครับเวลาตอนนี้ก็ประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับสามสิบนาทีนะผมนะครับน้ำบ่อนี้ก็ถือว่าเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ไหลเต็มท่อนะครับเต็มท่อหน้าสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะผมนะครับวันนี้มี พิเศษอย่างหนึ่งนะผมสำหรับปั๊มนะครับยี่ห้อแบรนด์ใหม่นะครับที่ว่า ทางร้านเรานะผมเลือกใช้งานนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะผมน้ำออกดีนะครับสองคือการรับประกันนะครับที่ดีนะครับของแบรนด์ตัวนี้นะผมนะเป็นปั๊มยี่ห้อ โคโลนะครับโคโลนะครับ ตัวนี้เป็นสเปค หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดี ซี brushless นะผมตัวนี้ใช้งานดีมากนะผมสเปค ตัวสองแรงนะผมสามารถหย่อนลึกได้หกสิบเมตรนะครับ หกสิบเมตรแล้วก็สเปคน้ำออกนะครับสิบสามคิวนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะผมหน้าตาของ กล่อง control นะครับผมนะครับ ผมเชื่อเลยนะได้เลยนะผมสำหรับยี่ห้อนี้นะผมนะครับทุกคนทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะผมนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับรูปลักษณ์นะครับแล้วก็ ความคงทนนะครับความแข็งแรงนะครับสามารถ ต่อได้ถึงหกแผงนะผมสำหรับปั๊มตัวนี้นะครับปั๊มโคโลนะครับ นี่เลยนะผมหน้าตาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีปัญหานะผมเปลี่ยนตัวได้เลยนะครับสำหรับปั๊มยี่ห้อนี้นะผมเวลาน้ำขาดบ่อแห้งบ่อนะครับมันก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ หลังการ ใช้งานนะครับสองปีนะครับหลังการติดตั้งนะครับถ้าเกิดระบบมีปัญหานะครับกล่องช็อตนะครับกล่องพังนะครับหรือว่าปั๊มพังปั๊มเสียนะครับ มาเปลี่ยนที่ร้านผมได้เลยนะผมสำหรับลูกค้านะครับที่สั่งซื้อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด ประกอบส่งนะครับหรือว่าท่านใดที่เดินทางมารับทางร้านนะครับ ทาง ร้านเรานะผมก็ยินดีเปลี่ยนให้เลยนะผมนะครับมีใบรับประกันนะครับถูกต้องหมดทุกอย่างนะผมนะครับ สำหรับหลังการขายนะครับของทางร้านเรานะผมนะครับ ในส่วน ตอนนี้ก็กำลังจะทำการนะครับติดตั้งนะผมในส่วนของแผงโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้ก็แดดไม่ค่อยดีนะผมนะครับเวลาประมาณเกือบจะสามโมงเย็นนะผมนะครับ แดดไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าอากาศถือว่าอบอ้าวนะครับพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองน้ำให้ดูนะผมนะครับในช่วงที่ว่าไม่มีแดดนะผมคุณสมบัติของปั๊มตัวนี้ก็ ใช้งานดีนะครับแล้วก็แผงนะครับเป็น mono นะครับ mono มุลเลอร์นะครับ ปั๊ม อ่าตัวนี้นะครับก็เป็นท่อหน้าออกสองนิ้วนะครับอ่าบ่อนี้ผมได้เจาะไปที่สามสิบสองเมตรนะครับ สามสิบสองเมตรแล้วก็หย่อนปั๊มไปที่ยี่สิบแปดเมตรนะครับเจ็ดท่อนนะครับ เจ็ดท่อนนะครับ ก็ลองเปิดเปิดดูนะผมนะครับประมาณสัก สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับน้ำไม่ขาดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะผมนะครับ
เนี่ยแม่
ผมตอนนี้ก็ได้เทสน้ำดูนะผมนะครับอ่าน้ำไหลแรงมากนะผมนะครับเป็นปั๊มยี่ห้อโคโลนะผมนะครับ อ่าโคโลนะผมตอนนี้อ่าได้เช็คดูนะผมนะครับน้ำไม่ขาดนะครับ แล้วก็ออกเต็มท่อหน้าสองเลยนะผมนะครับ อ่าขนาดบ่อบาดาลนะครับบ่อใหม่นะครับเราเพิ่งเจาะเสร็จ อ่าเมื่อวานนะผมนะครับน้ำใสเร็วมากนะครับอ่าขนาดแดดขนาดนี้นะผมนะครับ อ่ายังทำงานดีนะผมประมาณ อ่าบ่ายสองโมงครึ่งนะผมนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณพี่กันเลยนะผมนะครับ สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี
อ่ามายืนชมน้ำหน่อยครับพี่ <laughs> เป็นไงครับพี่ประทับใจไหม
โอ้ยน้ำใสกิ๊กใสกิ๊ก
ใสกิ๊กเลยนะครับ ขนาดเราเจาะเมื่อวานนะผมนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวกินโชว์นะ
กินโชว์เลย <laughs> น้ำจืดนะผม
น้ำจืดครับโอ้โหใช้ได้
เป็นไงพี่เอ่อแรงไหม
แรงครับผม
บอก เอฟ ซี หน่อยครับแรงเนาะ
แรงแรงแรงมากเลย
ขนาดขนาดเจาะเมื่อวานนะผมเจาะไม่ลึกนะผมบ่อนี้เจาะไปที่
ใช่ครับเจาะไม่ลึก
อ่าสามสิบสองเมตรนะครับ อ่าน้ำที่เราเจาะลงไปนะครับครั้งแรกก็พบตั้งแต่สาม สามท่อนเนาะพี่เนาะประมาณสิบสองเมตรนะครับ
สามท่อนแรกเลยครับผมถือว่าเป็นโชคเราแล้ว
อ่า โชคดีนะผมนะครับเพราะว่า
ใช่โชคดี
บริเวณรอบๆนี้นะผมเจาะประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับจากที่เราสัมภาษณ์นะครับอ่ารอบๆตัวบ้านนะครับที่คุณพี่อยู่นะผมนะครับ
ใช่ครับ
ร้อยกว่าเมตรนะครับเจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรก็มีนะผมนะครับแต่ว่าบ่อนี้ชาวบ้านเขา สงสัยนะผมทำไมเจาะตื้นนะครับน้ำจะพอใช้หรือเปล่านะผมสำหรับ
ใช่
วันนี้นะผมทางตัวผมนะครับรับประกันน้ำนะครับถ้าน้ำหมดบ่อนะครับภายในสองปีนะครับผมยินดีมาเจาะให้ท่านใหม่เลยนะผมไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะผมนะครับถ้าใช้บริการทีมงานของเรานะผมระบบมาตรฐานแน่นอนนะผมนะครับ
ครับยอมรับเลย
ยอมรับ <laughs> ยอมรับเลยเนาะ นี่ครับผม
ช่างเชิงนี่ แก
อยู่ที่ไหนพี่แจ้ง เอฟ ซี หน่อยครับ
อ่าหนองโพตาคีนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์เนาะ
ครับ
อ่าอยู่อ่าติดติดกับวัดหลวงพ่อเดิมนะครับ
ใช่วัดข้างวัดหลวงพ่อเดิมเลย
ก็ น้ำใสเร็วมากนะผมนะครับส่วนใหญ่ที่เราไปติดตั้งโซล่าเซลล์มานะครับที่เขาเจาะไว้รอนะครับ
อืม
น้ำจะไม่ใสเร็วขนาดนี้นะครับถ้าเป็นบ่อใหม่นะครับ
อืม
อันนี้เจาะเสร็จเมื่อวานเราก็ลงปั๊ม submerse เลยนะผมโซล่าเซลล์เลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะผมจบปัญหานะผมไม่ต้องไปโทษใครเลยนะครับถ้าเกิดอ่าน้ำไม่แรงหรือว่าโซล่าเซลล์ไม่แรงนะครับเรา
ใช่
เราก็จบปัญหาในช่างคนเดียวกันนะผมนะครับอ่า
มีใจซื้อใจซื้อใจกันเลยนะครับผม
<laughs> นี่เลยนะผม สำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ละแวกนี้นะครับ ก็มาดูงานได้นะผมนะครับ อ่าที่ตำบลหนองโพนะผมนะครับ บ้านหนองโพนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมมาดูงานได้นะครับ ว่าไหลแรงประมาณไหนนะผมท่อออกสองนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นปั๊มแบรนด์ตัวใหม่นะผมนะครับของยี่ห้อโคโลนะครับ อ่าถ้าท่านใดสนใจตัวนี้นะผมนะครับก็ติดต่อ สอบถามทางร้านเราได้นะผมนะครับอ่ายินดีรับใช้นะผมนะครับ เกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์นะครับ แล้วก็ เจาะน้ำบาดาลนะครับสำหรับวันนี้อ่าผมช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับ ก็ขอตัวลา ทุกคนทุกท่านนะผมไปพร้อมกับน้ำแรงๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ